อันนี้คือขึ้นรถ ลงรถครับ
ใจอยู่บ่ พี่เมฆ
อ้าว แม่แม่ อ้าว ลงมาเฮ้ย
哎呦我的妈！
ถ้ามาสองคนนี่ขึ้นรถ เขาขึ้นในที่ว่า ผิดนะครับ เอานี่แหละ เดี๋ยวเขาขึ้นให้เนี่ย เวลาเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ขาซ้ายให้เราเสียบเข้าไปก่อนนะบ่ นับเลย ซ้าย ขวา ซ้าย ขาซ้ายอยู่หลังนะครับ นั่นแหละตอนก้าว อ่ะ ไปเลยครับ ขาซ้ายก้าวก่อน มือขวาจับนะครับ มือซ้ายจับพี่ครับ เขาสิบ่หมุนพวงมาลัยนะครับ ซ้ายครับ ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้าย เสียบเข้าไปเลย เห็นบ่ เห็นบ่ บ่แม่นแบบขวาขึ้นเสียบไปก่อนนะ ผิด แล้วตอนลงครับ มือขวาจับนะครับ แล้วเอี้ยวตัว